สวัสดีค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ดวงครึ่งปีหลังของ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ในเรื่องของความรักนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแม่หมอจะพูดเสมอว่า มนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะดังนั้น การพยากรณ์ตัวนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไปแก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถาม เพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะว่า ภาพรวมเนี่ยในครึ่งปีหลังของ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนในเรื่องความรักไพ่ต้องการบอกอะไร โห แก๊ปต้องบอกตรงๆเลยว่า มันเป็นช่วงที่คุณท้อแท้สิ้นหวังเป็นอย่างมาก จริงๆอ่ะครึ่งปีหลังเนี้ยบอกเลยว่าเป็นครึ่งปีที่ปราบเซียนชาวราศี มิถุน ลัคนามิถุนเป็นอย่างมาก เพราะคุณน่ะมีศัตรูรอบด้านเลย ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก ถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ย ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือ มีรายจ่ายมากกว่ารายรับ นะคะ รอดไหม ยังรอดอยู่ มันยังพอดีอยู่ และก็ยังมีรายได้พิเศษต่างๆ เข้ามาโปะตรงนั้นแปะตรงนี้ ให้ยังไปได้อยู่แบบยังไม่เหลือเก็บ แต่ก็เหนื่อยมากนะคะ เรื่องการงาน มีศัตรูทั้งที่ลับ และที่แจ้ง พูดอะไรในช่วงนี้ ก็เป็นปัญหาก็เป็นประเด็น ให้คนต้องมองว่าเราไม่ดีไปซะหมดเลย แย่มากๆเลยนะคะ เหนื่อยไม่พอ ผลงานก็ไม่ผ่านสักที หรืออะไรก็ไม่เข้าตา ผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายไหม มีปัญหาตลอดในครึ่งปีหลังนี้นะคะ พอมาดูเรื่องสุขภาพ โห หนักใหญ่เลยอะ คุณเป็นอะไรล่ะคะ หน้าไพ่ขึ้นว่าคุณนอนไม่ค่อยหลับเลย หรือถ้าหลับก็มีความหลับมันบอกไม่ถูกมันหลับหลับตื่นตื่น เหมือนมันมีการเดินทางในความฝันหรือในการหลับไหลไหม ไพ่ขึ้นอย่างนั้นตลอด เอาง่ายๆคือ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนเยอะนะ พักเยอะนะ แต่เหมือนไม่พอเลย มันเหมือนในหัวมันคิดอะไรอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางตลอด พอมาเรื่องความรัก แจ็คพอตเลยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ถ้าเมื่อรักใคร คุณเต็มร้อยมาก คุณเต็มร้อยชนิดที่ว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ รักคือรัก ทุ่มเทคือทุ่มเท ไม่ต้องแบบ อะไรมากมาย แต่ ในความเต็มที่ของชาวราศีเมถุนนั้น ลัคนาเมถุนหรือมิถุนลัคนาเมถุนโอ้ยแม่หมอเมถุนมั่งมิถุนมั่งอย่าถือสาแม่หมอนะคะ ก็ต้องบอกว่า ตัวของคุณเองนั้น เมื่อไหร่ ที่คุณมีความรู้สึกว่ามันไม่คุ้ม หรือคุณตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคุณจะไม่ลังเลเลย คุณจะออกมาได้อย่างชัดเจน คุณจะออกมาได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลย ตัดเป็นตัด ทรมานเป็นทรมาน คิดถึงเป็นคิดถึง นะคะ เด็ดเดี่ยวพอสมควรถ้ากรณีว่าตัดนะ แต่ถ้าไม่ตัด ก็จะทนอยู่อย่างนั้น นะคะ ไพ่จึงขึ้นว่าในครึ่งปีหลังนี้ มักเสียใจ และโหยหาในเรื่องราวของความรักที่มันพังทลายไปแล้ว จนตอนนี้คุณมีกำแพงที่สูงปรี๊ด ถ้าหากใครเข้ามาแล้วไม่ถูกชะตาแล้วไม่ใช่แล้วก็ คุณจะไม่เสียเวลารีรอเลย และคุณจะรู้สึกว่าแค่คุย แต่ไม่ได้ลงดีเทลลึก เพราะความรัก มันน่ากลัวเหลือเกินในความรู้สึกของคุณในครึ่งปีหลังนี้เป็นอย่างมากรักใครนอกจากจะไม่สมหวังยังโดนหักหลังทำลายความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้อีกต่างหาก นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แกต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย